คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาตามสูตรเลขลับนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาแอดก็นำเสนอไปแล้วงวดแรกนะคะ งวดแรกก็เข้าเต็มๆสองตัวล่าง เจ็ดเก้า นะคะ สูตรนี้ก็แม่นมากนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็เลยอยากจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอสองสูตรนะคะ สูตรเลขลับกับสูตรน้องระหารนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็นำเสนอเหมือนกันนะคะ น้องระหารนะคะ คุณพี่ก็ให้มาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม งวดก่อนก็เข้าเลขวิ่งนะคะของน้องระหารนะคะ เลขวิ่งให้มาสี่ตัวก็เข้าสามตัวนะคะ บนล่างค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็เน้นให้แล้วนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ก็จะเข้าเลขวิ่งนะคะสำหรับสูตรน้องระหารนะคะ แต่ว่าสูตรเลขลับจะเข้าสองตัวล่างเต็มๆเจ็ดเก้านะคะ สูตรนี้ก็แม่นมากค่ะ ท่านผู้ชมห้ามพลาดนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็กำลังใจของแอดก็มาจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แอดก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องละออง channel ด้วยนะคะ แอดก็ต้องขอขอบคุณเซียนทุกเซียนนะคะ แล้วก็หลวงปู่จากทุกจังหวัดนะคะ ที่ได้มาแบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี สมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แอดก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขสูตรคำนวณกันเลยนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขงวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ตัวเลขก็เข้าจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมเจ็ดเก้าเต็มๆนะคะ คุณพี่ก็ให้มา ห้าตัวนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าตัวจับคู่ก็เข้าสองตัวล่างนะคะสามตัวไม่เข้าค่ะงวดนี้นะคะ แต่ว่างวดก่อนโน้นก็เข้าสามตัวที่ออกเจ็ดห้าศูนย์นะคะ แล้วก็ห้าศูนย์แล้วก็สองสามนะคะท่านผู้ชม หลักฐานก็ยังอยู่นะคะเพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นงวดแรกนะคะงวดแรกก็เข้าเจ็ดเก้าสองตัวล่างนะคะสูตรนี้น่าลุ้นมากนะคะท่านผู้ชมห้ามพลาดนะคะเพราะว่าเข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชม ก็จะเข้าล็อกนี้กับล็อกนี้นะคะล็อกเจ็ดกับเก้านะคะ ให้ท่านผู้ชมมาเปรียบเทียบดูนะคะหรือว่าเราจะจับคู่เอาใหม่ก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูของงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ คุณพี่ก็ให้มามีมีสามมีห้ามีเจ็ดมีหนึ่งมีสามนะคะ ก็ให้มาห้าตัวนะคะ สี่ตัวนะคะเพราะสามมันจะซ้ำกันนะคะให้มาสี่ตัวนะคะท่านผู้ชม คุณพี่ก็จับคู่ให้มีสามหนึ่งหนึ่งสาม สามสาม สามห้าห้าสามแล้วก็สามเจ็ดเจ็ดสามนะคะ สามตัวจับคู่ได้มีเจ็ดห้าหนึ่งกับเจ็ดสามห้านะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ หรือว่าเราจะจับคู่เอาใหม่ก็ได้นะคะท่านผู้ชมถ้าไม่ชอบตัวที่จับคู่ให้นะคะ เพราะว่างวดก่อนงวดก่อนจะก็จะเข้าล็อกนี้นะคะล็อกตรงนี้กับตรงนี้นะคะ อันนี้ถ้า งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชม ไม่แน่บางทีจะมาล็อกนี้กับล็อกนี้สามห้านะคะหรือไม่ก็ ล็อกนี้กับล็อกนี้หรือไม่ก็ล็อกนี้กับล็อกนี้นะคะหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเจ้าของสูตรก็ซื้อไว้เยอะเหมือนกันนะคะสามห้านะคะตัวที่เน้นที่สุดคือสามห้าห้าสามกับสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะถ้าชอบก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมคะชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะท่านผู้ชมไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าสูตรนี้ก็เข้าจริงๆนะคะลงงวดแรกก็เข้าเจ็ดเก้าสองตัวล่างจริงเต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชมเข้าเต็มๆนะคะ ห้ามพลาดนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรเลขลับสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมแม่นมากนะคะ ลองพิจารณาดูดีๆนะคะท่านผู้ชม ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขจากน้องระหารกันนะคะ หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่แอดก็นำเสนอไปแล้วนะคะเลขวิ่งบนล่างเข้ามีห้ามีสี่มีเก้านะคะ เลขวิ่งเข้าสามตัวนะคะให้มาสี่ตัวเข้าสามตัวนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่ก็พลาดไปค่ะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อในงวดนี้นะคะ อันนี้จะเป็นงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะคุณพี่ก็จับคู่ให้มาหกหางนะคะ สูตรคำนวณน้องระหารจากน้องระหารนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วิ่งบนล่างให้หนึ่งกับสามนะคะ วิ่งบนล่างให้หนึ่งกับสามนะคะ ตัวประกบมีสองมีแปดมีเก้านะคะ จับคู่ได้มีหนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสอง สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสามนะคะ ก็ให้มาหกหางนะคะท่านผู้ชม ตัวที่เน้นที่สุดก็คือสามแปดแปดสามกับสามเก้าเก้าสามนะคะ ก็จะตรงกับหลายๆเซียนเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะ ตรงกับของคุณแม่เจตนะคะ ให้สามเก้าเหมือนกันนะคะ ตัวเลขในงวดนี้ก็จะตรงกันหลายๆเซียนนะคะท่านผู้ชม ก็ต้องรอลุ้นด้วยกันนะคะว่า สูตรไหนจะแม่นกว่ากันนะคะท่านผู้ชมคะวันที่สิบหกก็ได้รู้กันนะคะ งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะแอดแอดเชื่อว่างวดนี้อาจจะเข้า อาจจะเข้าอีกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าหลายๆเซียนให้มาก็มีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นนะคะท่านผู้ชมงวดนี้มีลุ้นแน่ๆค่ะ แอดเชื่อแบบนั้นค่ะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะ ที่แอดนำเสนอ น่าจะเป็นตัวเลขที่มีโชคให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชมแอดเชื่อว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาล้วนๆนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับสูตรแม่นๆนะคะสาธุค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ